สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกับมลทกาญอยู่ช่องมลทกาญ พารวยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้แอดกะ เดินทางมา อยู่ที่วัดกุดแห่นะคะ แอดกะจะมาตามตัวเลขค่ะท่านผู้ชม ตัวเลขนิมิตฝันของพระอาจารย์เนาะค่ะเพิ่นกะได้นิมิตฝันว่า ทองเต็มวัดและเพิ่นกะได้ขนทองเข้าไปในกุฏินะคะ แอดกะจะมาตามเนาะค่ะมาตาม วันเดือนปีเกิดนะคะก็มี เอฟ ซี ทักแอดมาว่าให้มาถามวันเดือนปีเกิดของพระอาจารย์ให้แน่นะคะ มาไปฟังนำกันค่ะท่านผู้ชมว่า วันเดือนปีเกิดของพระอาจารย์วัน ที่เท่าใดนะคะ และกับบ่แน่เนาะค่ะ พระอาจารย์เพิ่นอาจจะแย้มตัวเลขหนึ่งในยี่สิบใบที่พระอาจารย์ซื้อลอตเตอรี่ก็ได้นะคะ มาไปฟังนำกันค่ะ เพิ่นนั่นมี เอฟ ซี เพิ่นฝากถามว่าเพราะว่าพระอาจารย์เล่าความฝันให้ฟังเนาะค่ะ เพิ่นอยากถามว่าพระอาจารย์อายุเท่าใดค่ะ
สามสิบห้า
สามสิบห้า
ครับสามสิบห้า
อัน
สามสิบห้ายังยังบ่ถึงสามสิบห้าดอกแต่เดือนพฤษภาค่อยสิครบสามสิบห้า
พอ พอ พศค่ะพศ
สองเก้าครับ
สองห้าสองเก้า
สองห้าสองเก้า
นี่นะคะพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า
ครับ
พศสองห้าสองเก้าครับ
กะ
ครับสองห้าสองเก้า
สามสี่ย่างสามห้าเนาะค่ะ
แม่นครับเดือน
พระอาจารย์เพิ่นจะทำพิธีวันที่สามสิบเอ็ดนี่ครับ
แม่นครับวันที่สามสิบเอ็ดฉันเข้าแล้ว
สันเก่าแล้ว
ครับ
แต่พี่
สามสิบเอ็ดมกราคม
สามสิบเอ็ดเช้าเนาะ
ครับสามสิบเอ็ดเช้า
สามสิบเอ็ดมกราคม
ว่ามื้อนั้นเพิ่นก็สิทำพิธีทำพิธีขอ
เราเมื่อนั้นเพิ่นจังสิขอเพิ่นจังสิมีตัวเลขมันว่าอาจารย์ครับ
ครับแม่นครับ
แต่อันนี้คือมาตามความฝันเนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นเพิ่น
แม่นคือว่าเมื่อกี้นี่คือว่าฝัน
ค่ะ
ฝันที่ว่าเว้าให้ฟังนั่นแหละ
ค่ะ
ที่ว่า
เห็นทองแล้วก็หอบทองเข้ากุฏิเพิ่นก็เลยว่าถามอายุนำแล้วก็ถาม
แม่น
อันนี้คือครับ
บ้านเลขกุฏิเนาะก็ไปก็ไปถ่ายให้เพิ่นแล้วบ้านเลขที่กุฏิก็หนึ่งแปดเก้า
อืม ผี หนึ่งแปดเก้าแม่น
เนาะค่ะ แล้วก็ เดือนวันเดือนปีเกิดเพิ่นก็มาตามก็มาตามให้เพิ่นซะ
สองห้าสองเก้า
สองห้าสองเก้า
ครับตาม
อายุสามสี่ย่างสามห้า
ครับ
วันที่ค่ะ
วันที่ยี่สิบ
วันที่ยี่สิบอันนี้ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะ
ยี่สิบ
เพราะว่า เอฟ ซี กับแอดมาตามแอดก็มาตามให้นะคะ
ครับ
แต่เพิ่นก็บอกว่าพระอาจารย์เพิ่นบอกว่าอย่าพากันทุ่มหนักให้มีสตินะคะ
แม่นแม่น
เพราะว่า มันก็บ่แน่นอนเนาะ
แม่น
อันนี้ก็นิมิตฝันเพิ่นก็ฝันแล้วก็มีคนให้แอดมาตามแอดก็มาตามนะคะ แต่พิธีบวงสรวงวันที่ใดก็จะ
สามสิบเอ็ดสามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ดเช้า
ครับ
สันจังหันแล้วแม่นบ่ค่ะ
เพิ่นจะทันแล้วครับ
ค่ะ
สามสิบเอ็ด
ค่ะ
ว่ามื้อนั้นเพิ่นก็สิเฮ็ดพิธีครับ พิธีขอคือเก่า แต่ที่ว่าเลขตัวนี้คือว่าฝัน
ค่ะ
ฝันว่าภูมิปู่อยู่นี่ล่ะเพิ่นมาฝันมาเข้าฝันมาแต่มื้อแรกเพิ่นมาเข้าฝัน
ค่ะ
เพิ่นมาบอกว่าตัวนี้แหละก็เลยหลวงพี่ก็เลยไปซื้อลอตเตอรี่ไว้
ค่ะ
ประมาณเกือบสิบเจ็ดสิบแปดใบนี่ล่ะ
มื้อนั้นคือว่ายี่สิบ
เกือบเกือบ
เกือบเกือบยี่สิบ
เกือบ แต่ไปเบิ่งแล้วเพราะว่าแจกให้โยมสองใบ
อ๋อ แจกให้โยมนำโยมไผน้อโยมทางใด
โยมไทบ้านนี่แหละบ่รู้ว่าเป็นไผเพิ่นอาจสิเป็นผู้โชคดีก็ได้
ค่ะ
แจกไปเพิ่นผู้ละใบ
อ๋อ
มันก็เลยเหลือสิบแปดบ่สิบแปดใบ
ค่ะ อ๋อซื้อไว้แล้วบัดนี้ก็เลยเห็นโยมมาก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากให้เพิ่นก็เลยให้เพิ่นบ่ค่ะ
แม่นก็เลยรู้สึกจั่งใดบุนี่รู้สึกว่าอยากให้
ค่ะ ก็เลยให้
อยากให้ก็เลยว่าแม่เอาบ่ผมสิให้โชคก็ว่า
อ๋อ
โชคหยังล่ะหลวงพี่เพิ่นก็ว่าจั่งซี้เนาะ
ก็ ค่ะ
ว่าเอาเอาโลดสิมีของดีสิให้อืมก็เลย
ก็เลยให้เพิ่นไปสองผู้ละใบ
แม่น ผู้ละใบ
บัดนี้หลวงพี่หลวงพี่นี่ก็เลยเหลือ
สิบแปดใบ
สิบแปดใบจากยี่สิบใบ
แม่น
อ๋อค่ะ
เหลือสิบแปดใบพอซื้อซื้อมาแล้วก็เลยฝันนี่แหละฝันว่าอั่นยามคืนนี่ย่างในวัดนี่มีแต่กองเงินกองทอง
อืม อ๋อ
ค่ะ
อืม
เงินก็เป็นตับเป็นตับอยู่ก้อนทองก็เป็นแท่งเป็นแท่งส่ำแขนนี่นะ
ค่ะ
ค่ะ
เรียงเรียงเฮ้อๆนะครับ
ค่ะ
ก็เลยไปเห็นก็เลยกอบเอา กอบบ่ไหวเอารถไปแก้เอา
อื
อัน
ม
โทษด้วยจ้าขอถามหน่อยค่ะว่า รถที่ไปแก้น่ะจำรถได้บ่จำทะเบียนมีทะเบียนรถบ่ค่ะ
ทะเบียนรถ
บ่
คันแก่ท่อง
รถยู้นี่ล่ะครับรถยู้วัดนี่ล่ะ
อ๋อ <laughs> เอารถยู่ห้าไปแก้เอา
รถยู้วัดแม่น
โอ
อ๋อ
้
ค่ะ
รถเข็น
รถยู้รถเข็น
เพราะว่าบางคนก็ทะเบียน
ค่ะ
ครับ
รถ อันนี้คือ
คือว่าถามทะเบียนรถอันอาจารย์แน่ว่าสั่น
รถยู้นี่ล่ะครับ รถยู้ใช่ล่ะคันใดเนี่ยคันอยู่นี่ล่ะ
โอ้
คันที่แก้ใบไม้เมื่อนั้นบ่
ใช่ล่ะ
ครับแม่นแม่น
ค่ะอ๋อ
ว้ายเราเฮาไปเบิ่งหามีตัวเลขอยู่หันนำ
ก็บ่แน่เนาะ
บ่แน่
เออเนาะอาจจะอยู่หันเออเดี๋ยวเราไปย่างเบิ่ง
นั่นล่ะคันนั้นล่ะแก
รถขนทองนั่นเป็นรถเข็น
เออ
ฝันเก่าคือฝันใหม่นี่
เอากับฝัน
ฝันที่ว่านี่ล่ะ
โอ้
แต่มือพุ่นละ
เจ้ามือพุ่นบ่
ครับ
โอ้
ตื่นขึ้นมายังรู้สึกดีใจอยู่
อืม
คิดว่าเลขมันสิแม่น
ค่ะ
แม่นตัวที่เขียนนั่นล่ะ
อืม
อืมแต่
เดี๋ยว
แต่ก็ต้อง
ว่า
เดี๋ยวค่อยเบิ่งนอกรอบเราให้
รอ
ต้องรอแม่นบ่ครับ
นอกรอบ
แม่นแต่ก็ต้องรอวันที่สามสิบเอ็ดพู้นล่ะเพราะว่าอาจารย์เพิ่นสิเฮ็ดพิธีแล้ววันที่สามสิบเอ็ด
ถ้าสมมุติว่ามันตรงกันก็คือจวดจัดเลยจัดเลยมาค่ะ
อืม
<laughs> แต่ว่าก็ต้องมีสติเนาะ
จัดหนัก แม่นก็
ค่ะ
เผื่อไว้แหน่
ค่ะ
จ้า
ครับเผื่อไว้แหน่แต่เทื่อมันคันมันเข้ามันก็ดี
ค่ะ
เนาะแต่คิดว่าสิเข้าอยู่ดอก เพราะว่าเพิ่นว่าสามตัวอีกล่ะงวดนี้ก็ได้
สามตัว
ค่ะ
ครับ แต่ก็
คิดว่าน่าจะเข้า
ต้องซื้อหกประตูไว้นำ
ค่ะ
ค่ะแม่นค่ะ
หกประตูไว้นำ แต่ว่าว่าผมก็มั่นใจ อือ อือ ว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ว่าได้ล่ะมั้ง
อืมค่ะ
มั่นใจอยู่เลขตัวนี้
จ้า
แต่ก็ต้องรอมื้อ รอมื้อเพิ่นเฮ็ดพิธีก่อนครับ วันที่สามสิบเอ็ดพู้นล่ะเพิ่นสิเฮ็ดพิธี
ได้ท่องเต็มห้องเต็มรถเนาะค้นเอาแล้วเอาอีก
ได้เยอะ
นี่ล่ะก็เลยฝันว่าซื้อลอตเตอรี่ตัวนี้ล่ะมาก็เลยฝัน ยามคืนมาก็เลยฝัน
อ๋อ ซื้อลอตเตอรี่ก่อนค่อยฝันแม่นบ่ค่ะ
แม่น ว่าว่าพอดี พอดีเพิ่นมาบอกก็ซื้อลอตเตอรี่เลย
ค่ะ
มื้อ มื้อรุ่นมาก็เลยฝัน
อืม
ฝันว่าได้ขนเงินขนทอง ตื่นตื่นมายังดีใจอยู่
อ๋อ ค่ะ
อืม
ดีใจหุ่ม ๆ บ่เซาอยู่
ค่ะ
คืนแรกฝันเพิ่นมาให้ตัวเลข
แม่น
พอเพิ่นมาให้ตัวเลขแล้วก็เลยซื้อลอตเตอรี่ไว้
แม่น
ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วก็ฝันว่าได้ทองเลย
แม่น
ค่ะ โอ้ฝันดี
จักสิเป็นจั่งใด แต่ว่าถามผู้เฒ่าเพิ่นก็ว่า โอ้ ดีอยู่เดะล่ะ
ก็
เนาะ แม่นบ่
ค่ะก็ฝัน
แม่นจ้ะ
ขนเงินขนทอง
ดี
ฝันได้เงินได้ทองก็เป็นฝันดี
จังว่าอั่น คน เอฟ ซี เพิ่นที่เพิ่นเบิ่งคลิปเพิ่นก็เลยบอกว่าให้มาถามวันเดือนปีเกิดพระอาจารย์นำ
อืม โอ้ เอาลึก ๆ ขนาดนั้นเลยวะ
ค่ะ บางคน
เออ
<chuckles> อ๋อ
บางเทื่อมันอาจจะมาจากอันนี้เนาะ
มันก็บ่แน่
อ๋ออาจจะมาตัวนี้
ค่ะ เพราะว่าพระอาจารย์เป็นคนฝันเนาะ
เอาเดี๋ยวสิจดไว้
อืม
เดี๋ยวสิจด
จำได้บ่ล่ะบอกไป
ก็จำบ่ได้แล้วค่ะ เพราะว่ามันอยู่ในอันนั่นเนาะ
<chuckles> อืม
จำได้แต่สามอายุสามสี่ย่างสามห้า
แม่น
เดี๋ยวไปแบบนึงแล้วจ้ะ
โอ๊ยตัวเลขหยังคือหลายแท้ล่ะแหม
โอ้ยมีแต่เลขนี่เดี๋ยวนี้
กับ กับ
ไปพ่อใส่กระจดหัน
เอ้า
อ๋อของหม้องนั้นของหม้อง
อืม
ตา
นี้
ครับ
ลิ้นเอาอันนั่นเก็บไป
แม่น
บ่คือกันจักหม้องตั่วหนิ
อืมบ่
อันนี้งวดใดนี่
วันนี้ล่ะ
ของ ของไสน่ะ
นี่บ่
ของหลาย
ของบ้านโคกผักหวาน
บ้าน
โน่นผักหวาน
โน่นผักหวาน
ทางไหนโนนผักหวาน
นี่เป็น
บ้านดุง
ปู่ให้บ่
ของบ้าน
แม่นจ้ะ
เป็นกับเป็นพระ
เอานั่นมาแต่ไสตัวนั้น
เจ๊จินดาค่ะ
เจ๊กินดา
อ๋อ
<laughs> บ้านนี้ของหลวงพี่โต้งนี่บ้านนี้อันนี้อายุเนาะ
อายุว่ามันตัวเลขเล่าอายุเล่า
อายุ อายุเด้อค่ะท่านผู้ชมนี่อายุ
วันเดือนปีเกิดหลวงพี่
อายุสามสี่ สามสี่ย่างสามห้า
วันเดือน
อายุสามสิบสี่ปีย่างสามสิบห้า
อายุ
สามสิบ
สามสี่
สามห้า
สามห้า
อืม
ครับ พ.ศ. สองห้าสองเก้า
พศ
อ๋อสองห้าสองเก้าคือเก่าเหรอพี่น้องเอ้ย
สองห้า
อืม
สองเก้า
ครับ
วันที่ค่ะ
วันที่ยี่สิบ
วันที่
ที่ยี่
นี่มีสองมาอีกแล้วนี่ครับ
ยี่สิบ
สองมาแรง
สองมาแรง นะครับ
มีแต่สองเท่านี้
ไอ้ บ้านเลขที่กุฏิอหย่างก่อน
หนึ่งแปดเก้า
จ้ะหนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่ง
แปด
หนึ่งแปด
แปดเก้า
แปด
เก้า
ทับสี่
เก้า ทับสี่
อ่า
ทับสี่อีกแล้ว
เลขที่ หนึ่งแปด
นั่น
เก้า ทับสี่
แต่ว่าสี่นี่มาแน่งวดนี้
สี่นี่มาแน่
ครับ
สี่ไป
พันเปอร์เซ็นต์สี่
สี่มาพันเปอร์เซ็นต์พี่น้อง
พันเปอร์เซ็นต์
แต่บ่รู้ว่าจะสี่อิหยัง
อยากจักสิสี่ยัง
หาใส่ เนาะ
หาใส่เอาพี่น้อง
คันพี่น้องมัก เลขติดหยังเก่าสี่ ของอาจารย์ไปใส่
ค่ะนี่นะคะ
วันเดือน
วันเดือนปีเกิด
ปีเกิด
ของพระอาจารย์ที่นิมิตฝัน ขนท่องเขากุฏินะคะ อายุของ เพิ่นสามสิบสี่ย่างสามหาเนาะค่ะ เกิดวันที่ยี่สิบพศ สองห้าสองเก้านะคะ นี่ค่ะบ้านเลขที่กุฏินะคะหนึ่งแปดเก้าทับสี่ค่ะ แต่พระอาจารย์เพิ่นก็ได้ในมาว่าสี่มาแน่นอนเนาะค่ะงวดนี้
พันเปอร์เซ็นต์ ว่าสัตว์
สี่มาพันเปอร์เซ็นต์พี่น้อง
เรามั่นใจซี
มั่นใจว่าสี่สิมาครับ
ค่ะ มั่นใจว่าซีจะมา
ถ้าผู้ใดอยากชัวร์ก็วิ่งสี่เลยค่ะ
อืม
ชัวร์ๆเนาะ
อายุสามสิบสี่ย่างสามสิบห้า
เดือนพฤศจิกาแม่นบ่ค่ะ
เดือนพฤษภาครับ
อ๋อพฤษภา
เดือนพฤษภาที่ฮอดนี่ละ
ครับ
สองเดือน
เกิดวันที่ยี่สิบพศสองพันห้าร้อย
ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้านะคะ บาทนี้บ้านเลขที่กุฏิ
หนึ่งแปดเก้าทับสี่
ทับสี่
ค่ะชัดเจนนะคะ
ครับ
พวกเจ้า
ค่ะท่านผู้ชม
ชัดเจน
ซื้อลอตเตอรี่ไว้หลายอยู่ครับหนึ่งแปดเก้า
นี่ก็เป็น
ค่ะ
ตัวเลขนะคะ วันเดือนปีเกิดและ
เพิ่นก็ซื้อตามนิมิตฝันนะคะ เพราะว่า
ค่ะ
บ้านเลขที่กุฏินะคะ
นี่
มันก็บ่
ที่แอด
สำหรับ
แน่นอนเนาะค่ะเนาะ
ได้นำมาเสนอท่านผู้ชมเนาะค่ะ
สำหรับ เอฟซีที่ถามมานะคะเพิ่นก็อยากรู้อายุ
สำหรับบ้านเลขที่วัดแอดได้ถามพระอาจารย์แล้วนะคะพระอาจารย์เพิ่นก็บอกว่า
หลวงพี่เนาะ
บ้านเลขที่ยังบ่มีมีแต่บ้านเลขที่
หลวงพี่
ตาม
แล้วก็
ใบวัดก็มีแต่บ้านเลขที่กุฏิที่พระ
วันเดือนปีเกิด นี่แหละค่ะท่านผู้ชมถ้ามักถ้าชอบก็จังค่อยเอาเด้อ
อาจารย์เพิ่นนอนนี่แหละค่ะหนึ่งแปดเก้าทับสี่นี่นะคะ
ถูกผิดก็อย่าว่ากัน มันก็เป็นแค่แนวทาง
รถที่เข็นท่องกับมันรถเข็นนะพี่น้อง
แอดกะนำมาเสนอท่านผู้ชมเพื่อแบ่งปันแนวทางเนาะค่ะ
รถเข็นรถโย่ใบ ไม้แห้งอยู่ในวัดนี่
ท่านผู้ชมกับโปรดใช้วิจารณญาณในการ
ในวัดนี่
ค่ะรถเข็นในวัด
รับชมรับฟังนะคะ
เจ้าของเข็นเองให้เจ้าขนมาให้เข็น
ผิดถูกกะอยา
ขน
มาให้
ว่ากันนะคะถ้าท่านผู้ชมบ่มักบ่ชอบกะเลื่อนผ่าน
บ่ว่า ย่างไปมันจะกองเงินกองทองมันบ่
โอ้
ถ้ามักถ้าชอบก็จังค่อยเก็บไว้พิจารณาเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลาก
มันหลายมันหลายโพดก็เลยตอบบ่ไหวก็เลย ขนขึ้นใส่รถ
โอ
กินแบ่งรัฐบาล
้เจ้าของขนเอาเอง
และทุกๆครั้งก่อนจะซื้อ
ครับขนเอง
ขนใส่รถอยู่แล้วพี่น้องรถอยู่คือรถเข็นแหละครับ
ต้องมีสตินะคะ
ครับ
ค่ะท่านผู้ชม
รถเข็นในวัดเนี่ย
ก่อนจะจบ
รถเข็น
ขน
คลิปนี้
ในวัด
ขนยังไงก็ขนก็บ่เบิด
นะคะ วันที่สามสิบเอ็ด
ครับ
ค่ะสามสิบ
อืม
มันหลายครับ
เอ็ด
ค่ะ
มกราคมนะคะ จะเป็นวันบวงสรวงเนาะค่ะกะ
ซึ่ง เมื่อคืนนี้ โยมแม่ที่บ้านนี่ล่ะเพิ่นก็ฝันเกี่ยวอยู่
แอดก็จะมาตามต่อนะคะตามต่อตัวเลขในวันที่สามสิบเอ็ด
ฝันว่า
มกราคมนะคะ
ผมนั่งอยู่หน้ากุฏิแหละนั่งอยู่โต๊ะ
สำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ค่ะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์
ห่มผ้าเรียบร้อยนี่ โยมเต็มอยู่
กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ
โยมมาแต่ไสเต็มล้นออกไปพุ่นฮอดหน้าห้องน้ำ ห้องน้ำทาง
สวัสดีค่ะ
พากันนั่ง